สวัสดีค่ะป้าเดือนมาถ่ายอั่นคลองประปาให้เบิ่งเนาะป้าเดือนออกมาซื้อขนมปังให้อั่นลูกเพิ่นกินป้าเดือนก็เลยเดินมาถ่ายคลองประปาให้เบิ่งมื้อนี้น้ำคลองประปาขุ่นขุ่นฝนตกเมื่อคืนนี่มันก็เลยขุ่นเนาะค่ะเนาะอันนั้นสะพานนั่นข้ามไปอั่นหมู่บ้านพิบูลที่ทางไปหมู่บ้านพิบูลเนาะค่ะเนาะอันนั้นฝั่งทางต้นไม้หลายๆยังค่อยแม่นป้อมตำรวจอันทางพู้นรถเข้ารถออกอยู่เป็นทางด่วนเนาะค่ะเนาะทางด่วนพระรามหกออกไปทางพุ่นการไปอั่นสระบุรีลพบุรีออกไปทางภาคอีสานเฮาได้เนาะค่ะเนาะทางด่วนหม้องนี้ออกไปฮอดอั่นเบิดคุหม้องล่ะทางไปอยุธยาบางปะหันก็ได้อันทางด่วนหม้องนี้มันสีเหลืองๆเนาะค่ะเนาะข้างหน้าพุ่นสีเหลืองๆป้าเดือนก็เลยมาถ่ายยามมื้อเว็นให้เบิ่งนี่คลองประปาอันนั้นสะพานนั่นอันนั้นทางด่วนซุมรถไฟฟ้าแล่นขึ้นแล่นลงจะได้รถทางด่วนนั่นล่ะเบิ่งคลองประปาไปทางพู้นทางสะพานที่แล่นอยู่พู้นก็อั่นใกล้ๆอั่นกระทรวงการคลังเนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็เลยมาถ่ายยามมื้อเว็นให้เบิ่งให้เห็นแจ้งๆมื้อนี้น้ำขุ่นเอเล่เลยน้ำคลองประปาป้าเดือนยืนอยู่ทางเข้าอั่นหมู่บ้านพิบูลวัฒนาอันนั้นทางด่วนอันตึกอันอยู่พู้นเขาเจ้าเอิ้นตึกซิโก้เพิ่นบอกป้าเดือนเนาะค่ะเนาะเอิ้นตึกซิโก้มื้อนี้น้ำขุ่นเอเล่เลยเมื่อคืนฝนตกแรงบ่รู้ว่าฝนสิตกอีกบ่ตอนบ่ายเสียงรถดังแรงแรงเนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็สิย่างกลับบ้านแล้วมื้อนี้ก็เที่ยเพิ่นท่า
โอ้ยข้อยจนมาฮอดนี่ล่ะเจ้าจักแม่นแนวใดเนาะเจ้านี่เนาะ
เบิ่งรถก่อนป้าเดือนสิข้ามทางแล้วบัดนี้ ข้ามทางก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ทางเข้าหมู่บ้านแต่ว่าป้าเดือนย่างอีกมาอีกซอยหนึ่ง ป้าเดือนสินะถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทางป้าเดือนย่างมา ไปพุ่นกับโรงเรียนสามเสน ป้าเดือนเคยพาน้องมาเรียนหนังสืออยู่โรงเรียนสามเสนย่าง ย่างเป็นหมู่เขามา ย่างมาแต่เช้าๆคุมื้อจนว่าเขาเรียนจบสามเสนแล้วก็ไปเรียนนั่น แพทย์เรียนหมอแล้วเนาะค่ะเนาะ ย่างมาแต่เด็กน้อยน้อยๆอยู่ จากอนุบาลสามเสนแล้วมาอนุบาลใหญ่อีก อันนี้ตึกนี่เขาเจ้าก่อสร้างเนาะค่ะเนาะบ่ทันแล้ว เขาเจ้าก่อสร้างบ่ทันแล้วอยู่ ตึกใหญ่ แดดแดดมื้อนี้ นี่ใครอยู่อยู่อั่นใต้ทางด่วน ก็เลยอั่น บ่ร้อนปานใดป้าเดือนก็ร่มมานำอยู่ นี่ป้าเดือนก็สิเลี้ยวอั่น ซอยพิบูลโอ้ซอยพิบูลวัฒนาสามอยู่อยู่ซอยนี้ตัวนี้ ป้าเดือนก็สิไปนี่ละ ไปนี่ก็จั่งค่อยโค้งไปพู้นไปอั่น ซอยหม้องป้าเดือนอยู่พู้นเนาะป้าเดือนอยู่กลางหมู่บ้าน อันนี้ป้าเดือนย่างมาไกลซื่ออยากมาถ่าย หมู่บ้านให้เบิ่ง ยามแดดแดดแจ้งแจ้งจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ถ่ายให้เบิ่งหมู่บ้านแจ้งดี ยามมื้อวัน มาอีกซอยหนึ่งอันนี้ซอยสามป้าเดือนมา มาซอยสามเนาะค่ะเนาะ หลีกรถก่อนรถมา รถสิเหยียบเอา บักยมเพิ่นดกดก บักยมป้าเดือนบ่ทันเป็นหน่วยอีกอยู่ปีกายเป็นหน่วยดกปีนี้ยังบ่ทัน เห็นดอกเห็นดวงอยู่ หมักยมเขาเจ้า ดกคัก แต่ตอนบ่ทันได้ปลูกหมักยมบ่มีหมักยมบัดบ่อยากซั่นเดะ บัดมีหมักยมแล้วบ่อยาก ปลูกแล้ว ฮอดตั้งแต่บ่กิน อันนี้ซอยอันนี้ก็ทะลุไปหม้องป้าเดือนไปเซเว่นเมื่อกี้นี่ล่ะ นี่อันซอยนี้ไป อยู่พุ่นนั่นร้านเสยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ทะลุไปนี่ก็ไปแฟลตไปหาตลาด กระทรวงการคลังทะลุได้ อันนี้ทางป้าเดือนย่างมาออกไปนี่ก็ไปพระรามหกเนาะค่ะเนาะ คลองประปา ไปได้สู่ทาง ซอยนี้มันกว้าง ซอยใหญ่ ทางซอยกว้างดี อันนี้ร้านกาแฟเขาเจ้า ร้านกาแฟพวกนักการเมืองนั่นน่ะ โอ้ยต้นไม้มาบัดนี้เหี่ยวเบิดเลย ฝนตกเมื่อคืนอยู่แต่ว่าเหี่ยวมันถูกแดดแดดแรงเนาะค่ะเนาะ แดดแรงแดดแจ๋ <laughs> กำลังถ่ายคลิปไปไหนกัน ฮะ ฮะ ไปบิ๊กซีคือบ่ออกทางพุ่นคือออกทางพี่ โอ้โหเพิ่นคือใส่กระโปรงงามแท้วะ ฮะ มื้อนี้คิดจั่งใดไปใส่กระโปรงหั่นนี่อีนางนี่แหม
โครงหลาน
ฮะ <laughs> คืองามแท้ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งแวบๆเอามันคือจั่งหลบไปทางใดอีกแล้วเนาะวะ
เก็บเสื้อผ้าหลานมาใส่
<laughs> ฮะ <laughs> ก็จังว่าโค้งไปพุ่นมาถ่ายคลิปมาพี่ซั่นเด้ ซื้อลูกอมมาฝากจักโหลเลยเด้อ <laughs> พากันไปอั่น บิ๊กซีพากันโค้งมาไกลอุบาทให้จนมาเห็นป้าเดือนนำมัน สองคน คุณพากันย่างไปหรอ แดดคักแดดแน่ให้ อันนี้ก็อีกทางหนึ่ง ไปฮอดพู้นฮอดตลาด ทางป้าเดือนย่างประจำไปตลาดเนาะค่ะเนาะทางพุ่นเนาะ อันนี้ซอยพิบูล สอง โอเจ็ดเลขเจ็ดหรือว่าเลขสอง ซอยพิบูลเจ็ด ป้าเดือนสิให้เบิ่งดอกไม้เนาะค่ะเนาะ โอ้ ผีเสื้อ ผีเสื้อน้อยบินตอมดอกไม้เบิ่งดู ตัวน้อยน้อย อันนี้ดอกอัน บานบ่รู้โรยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย แล้วเบิ่งแหน่มันเกิดนำมันแง่หิน หินแตก อันนี้ดอกอันต้นสน สนใบด่าง สนใบด่าง อันนี้คือด่างกับของป้าเดือนคักแต่บ่นี่ด่างเหลืองคัก ของป้าเดือนยังบ่เหลืองปานนี้เลย มันบ่ทันได้กัดสีซื่อ หรืออยู่ในแดด อืม สนเขาเจ้าเหลืองดีดี ของป้าเดือนก็ตอนเอามานำเพิ่นก็เหลืองจั่งซี้ล่ะ มันแม่นอยู่อั่น อันพู้นต้นไม้คุมมันหลายก็เลยบ่ทันได้ออก นั่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งต้นไม้งามงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันเด้อป้าเดือน ต้นนั้น บานบ่รู้โรย พู้นเพิ่นปลูกกันเป็นแนวเป็นแถวไปพู้นเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้เขาเจ้าปลูก มาเส้นนี้เขาเจ้าปลูกต้นไม้หลาย ปลูกต้นดอกไม้ไว้ อันนี้ต้นตาว อันนี้ต้นตาว เพิ่นปลูกต้นตาวขึ้นสูงสูง ก็เอิ้นต้นตาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ร้านอาหาร แดดแจ่มคัก ใกล้แล้วใกล้สิฮอดบ้านหม้องป้าเดือนอยู่แล้ว เพราะว่าป้าเดือนอยู่กลางหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ พากัน อยู่ในกลางหมู่บ้าน ในอั่นกรุงเทพ อันนี้กลางแด่ๆแด่ๆในกรุงเทพคักๆหม้องป้าเดือนมาอยู่ อันนี้กลางใจเมืองกรุงเทพคักๆหมู่บ้านนี่ ป้าเดือนได้ยินตั้งแต่เขาเจ้าว่าหมู่บ้านนี้อั่น โอ้ย เบิ่งผีเสื้อพี่น้องเอ้ย ผีเสื้องามงามแหน่ ให้เบิ่งผีเสื้อ ผีเสื้องาม ให้เบิ่ง ตัวงามงาม บินตอมดอกไม้ลายๆนำแหน่ นั่นบินมาอีกแล้ว ผีเสื้องามงาม มันบินไปอีกแล้ว บินบ่อยู่อั่นคงที่เนาะ พู้นบินไปเกาะพู้นแล้ว ไปเตลิดไปพู้นแล้วบัดทีนี้ โอ้ เตลิดไปไกลกว่าเก่าแล้วบัดนี้ บ่ทันได้งอขึ้นมาอยู่ ดอกอันเฟื่องฟ้ากำลังอั่นโป่งยอด ก็เลยเขียว ป้าเดือนก็สิจบคลิปอยู่ดอกเฟื่องฟ้าอัน อันนี้สีขาวอมชมพู อันนี้สีชมพูอั่นแดงๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ให้อยู่ดีสำบายเบิดซุคน ขอบคุณทั่วโลก กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนปัดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ให้กินบ่บกจกบ่ลง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สุขภาพแข็งแรงซุคนเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ป้าเดือนพาย่างเบิ่งหมู่บ้านป้าเดือนไปซื้อขนมปังให้เจ้านายป้าเดือนสิกลับเข้าบ้านก่อน เพิ่นสิท่าโดนเนาะค่ะเนาะ ไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ให้สุขภาพแข็งแรงซุคน ทำมาหากินให้เจริญรุ่งเรือง สวัสดีค่ะ